ให้เราสามารถที่จะ พึ่งพาพระเจ้าได้ สามารถที่จะอยู่กับพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าพระบิดาทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด เรารู้ว่าพระเจ้าพระบิดาทรงมีความรักมั่นคง ทรงส่งพระเยซูมาเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้ มีชีวิตดังที่พระเยซูทรงมีชีวิต และเราทั้งหลายจะกลับไปสู่พระบิดาในวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ในโลก และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะอวยพรเราทั้งหลายที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า เพื่อเราทุกคนนั้นจะสามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างถวายพระเกียรติพระเจ้าได้ พระเยซูคริสต์ทรงประดับพระองค์เองโดยพระบิดาแล้วฉันใดวันนี้เราทั้งหลายจึงประดับกายของเราด้วยพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อในพระองค์ และเราจะพึ่งพาพระองค์ให้มากขึ้น และอาทิตย์ต่อๆไปเราจะมาขอบพระคุณพระเจ้าว่าเราพึ่งพาพระเจ้า พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์และขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เราทุกคนมีกำลังกายมีกำลังใจ และจิตวิญญาณได้รับการฟื้นฟูในการรับใช้พระเจ้าในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในการที่จะออกประกาศในการที่จะนำผู้คนมารู้จักพระเจ้าได้มากขึ้น ขอพระองค์ทรงโปรดสนับสนุนเขาในทุกทางกระเป๋าเงินเขาจะไม่ว่างเปล่าน้ำถังน้ำมันเขาจะมีน้ำมันเต็ม ยุ้งช้างเขาจะมีข้าวปลาอาหารอย่างบริบูรณ์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรสุขภาพเขาทั้งกายนั้นจะไม่เจ็บป่วยใจนั้นก็จะมีความชื่นชมยินดี ขอให้เดนามิสของพระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจปกคลุมปกป้องเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตบมือให้กับพระเจ้าของเราด้วยกัน ร้องเพลงสรรเสริญด้วยกันครับสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ฮาเลลูยา พี่น้องเราทั้งหลายอธิษฐานเผื่ออาหารพร้อมกัน ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลกให้มนุษย์และสัตว์ได้รับประทาน อาหารที่ข้าพระองค์พี่น้องข้าพระองค์จะรับประทานมื้อเที่ยง ขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหาร ให้อาหารทุกอย่างเป็นยารักษาโรค อาหารทุกอย่างเป็นยาเสริมกำลัง รับประทานแล้วให้สุขภาพแข็งแรง ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพร ผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหาร ให้เขาได้มีแต่ ความสันติสุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมน อาเมน อาเมน อีหลี อีหลี
รอเบิดแล้ว